สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับช่องลูกอีสานโอปป้าคือเก่าแล้วครับผม มื้อนี้สิ ว่าจะไปหาซื้อปุ๋ยพี่น้องพาไปเบิ่งร้านต้นไม้ครับว่าเป็นจังได ว่าจะซื้อพวกฟักทอง คะน้าหยังสีหน้ามาปลูกครับเดี๋ยวสิซื้อปุ๋ยกับซื้อดินนำร้านเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับว่า ร้านต้นไม้เกาหลีเป็นจังไดเนาะ มากินกาแฟกับผมครับไปเบิ่งกันพี่น้อง ครับผมพี่น้อง อันนี้เขามาฮอดแล้วนะครับ แต่ผมสิขอไปกดเงินก่อนเนาะ นี่ร้านมันอยู่หัน เห็นบ่ครับ นั่น ขายปุ๋ยขายดอกขายพวกต้นไม้ดอกไม้อย่างสีนาแต่ช่วงนี้เขาเจ้าสิมีก้าก้าไม้ขายน้อยๆนะครับ ไปเดี๋ยวไปกดเงินกันก่อนพี่น้อง ธนาคารอยู่ใกล้ๆห้องนี่ครับ งามเลย โอ้งามครับ เอาพี่น้องเฮากดซื้อเงินเสร็จแล้วครับไปบัดนี้ เราไปเบิ่งร้านดอกไม้กัน ไปไปที่ร้านครับ เอ้ย
เอาไปปารีสอะ
มาพี่น้องนี่ก็เฮาขามมาแล้วครับ เอาสิมาเบิ่งนี่ครับร้านค้าเพิ่น ร้าน ร้านพักครับเสียงอาสีอูอีนี่เด้อพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ โตกโตกออก นี่เบิดทุกอย่างพี่น้องผักสลัดครับนี่เป็นเบี้ยมันนะครับ ต้นละห้าร้อยวอน พันวอนเบี้ยละเบี้ย ผักคะน้าก็มี ผักสลัด อันนี้น่าจะเป็นขึ้นฉ่ายครับขึ้นฉ่ายพี่น้องนี่ขึ้นฉ่ายง่ายไหมครับ อืม นะครับผัก แต่วันนี้ครับพ่อสิมาซื้อดินครับซื้อปุ๋ยแล้วพี่น้องเด้อ
เออโอ้โคตรแล้วก็เส้นเจ็บเนี่ย ไหนผมจะซื้อ
ซื้อซื้อซื้อ พี่น้องนี่ นี่บักพริกเด้อพี่น้อง มีทุกอย่างครับบักพริก นี่ ขายไปว่าสี่ต้นพันอย่างสี่นะ สามต้นพันสี่ต้นพันวอนพันวอนครับพี่น้องดอกไม้ก็มี นี่เป็นบักเขือครับบักเขือม่วงนี่บักเขือม่วง ออกดอกแล้วนี่ นี่บักเขือครับ ต้นซูมูต้นใหญ่ขึ้นมานี่ก็สิแพงขึ้น จังสี่หน้าครับ กกไผ่ก็มีนั่นต้นไผ่พี่น้อง อันนี้เป็นซี่หอมครับนี่ผักบัวเขาได้เลยเนาะผักเออผักบัวบ่ผิดประมาณซี่หอมผักบัว
ไปซื้อของก่อนก็ได้ค่ะพี่
เออ
ไม่ซื้อเยอะหรือเปล่าล่ะพี่อะ ไม่ซื้อเยอะจะได้ช่วยถือไว้ไง
อันนี้
เพราะผมไปซื้อกับข้าวก็ซื้อแค่ข้าวสาร
อันนี้สิเป็นพวกดอกไม้ครับ
ถุงนึงก็
กุหลาบหิน นี่ตัวนี้ดอกไม้ครับกุหลาบหิน ผมมื้อนี้ผมสิมาเบิ่งไอ้ ไอ้ ฟักทองฟักทองอยู่ไสเนาะฟักทอง บักอือไหมพี่น้องผมสิมาเบิ่งบักอือครับ พริก ฟักทอง ลองเข้าไปเบิ่งบักอือกันครับฟักทองฟักทองอยู่ไหนฟักทอง นี่เหรอ
อันนี้เอาใส่กระเป๋าไว้
นี่ก็น่าจะใช่อยู่ นู่นน่ะต้นต้นใหญ่นู่น เนี่ยต้นใหญ่
ผักชีไม่มีว่ะ
เออเอาหมูต้นใหญ่เลยเนาะเฮาเนาะเพราะว่า มันจังสีได้กินเร็วเลยนี่ ใช่ฟักทองไหมพี่ เหรอ
กี้นั่นไหนพี่เมื่อกี้
โอ้อันนี้เบื้องหลังเขาเจ้าบ่
อันนี้แตงแตง แตงอ่ะ
แตงกวา
ใช่ แตงกวาหรือแตงลายไม่รู้
นี่โอ้หอมหยัก ไปเฮ็ดจังสี่บ้านเฮาอะไรเลยเนาะ
ได้อยู่แต่ว่าบ้านเรา
บ้านเราปลูกเองได้เนาะ
ราคาไม่ค่อยดีไงพี่ไม่วันบ้าน
ไปดูฟักทองดีกว่า นี่ดูดิไปตัวนี้นี่เหรอพี่ อันไหนพี่จะรอ
นี่แหละ
ผู้เชี่ยวชาญครับพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตรงนี้เหรอ มันขายยังไงวะ
ก็ขาย สามนี่หรือเปล่าต้นละสามสิบคนหรือเปล่า
ก็นี่ยกต้นยกแผงเอากี่ต้น
พี่เอาดิน ดินนี่ไม่พอหรอกมั้งพี่ พี่จะใส่กระ
อ้าว ไปยกไปให้เพิ่นเลยเฮา
เอากี่ต้น
สี่ต้นสามสี่ต้นก็พอมั้ง พี่น้องนี่ข้างในครับ แล้วถามากันครับ ถาจุมาพี่น้อง มีทุกอย่างครับนี่ปุ๋ยนี่ดิน ดินพร้อมพิสมอสเนาะ
มาให้เมนออัส มาให้เมนอซื้อมาปุ๋ยเมนอทุกคนลงไปค่ะไม่ติดกันดู
이렇게 잘라달라고 해야지 섞어주면 안 돼.
บัวไม่ต้องไปติดเข้าไปที่นู่น
อ๋อ
여섯 개요.
ถือเข้าไปอย่างนั้นแหละ
เออเอินยากเนาะ
여섯 개.
เอาในต้น
อ๋อ
แค่นี้ก็
เท่าไหร่วะ
이렇게 자르라고 그래 야지.
เนี่ย เอามาดิ
천오백 원. 응, 여기다 담.
พันห้า
응, 잠깐 거슬러 줄게.
เพียงแค่อย่างนี้อย่างเดียวเหรอ
เดี๋ยวเราซื้อดินด้วย สามต้นก็เหลือแหล่แล้วเนาะ
โอ้เหลือแล้วถ้ามันเกิด
เพราะโรงงานก็เพาะไว้อยู่ไงแต่มันต้นเล็ก
อ๋อ
ซื้องี้ไปเร็วกว่าพี่ว่า
แต่ต้นตอนที่เราซื้อมันสวยดีนะ ตอนที่เราซื้อคราวก่อน
อืม
แต่นี่มันรู้สึกว่าเหลือง
ตอนนี้มันมีให้เลือกไง
เหลืองๆนะ
잠깐 거슬러 줄게요.
เดะ ไปไปดูอะไรอีกไอ้ดินอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างหน้า
ไปไปดูใช่ดินไหม รอเงินคอนก่อนชาลี นี่เหรออันนี้ของเราป่ะ
เดี๋ยวจะเอาดินใช่ไหม
พี่เก๋บอกซื้อปุ๋ย
ปุ๋ย
เอออันนี้ดินใช่ไหมเนี่ย
อันนั้นดิน
เอาสอบหนึ่งเท่าไหร่วะ
อันนี้ดินมะพร้าว
เออเอาไปสอบหนึ่งเลยเนาะ
วางตรงนี้แหละไม่ต้องไปไกลหรอก
이거 심으려고?
นี่ก็
요거?
เนี่ย
요거? 사천 원.
ไม่พอเดี๋ยวเอาเงินให้น้อง
พออยู่มั้งนี่สามพันนี่
เหรอ
นี่สาม
มันสามพัน สามพันวอนปุ๋ยเท่าไหร่เดี๋ยวแกไม่แน่ใจใช่ไหม
กระบะอย่างเงี้ยเท่าไหร่วะนั่นน่ะ เนี่ยเนี่ยกระบะอย่างเงี้ยเขาปลูกมาแล้ว
이천 원, 이천 원,
เด็
사천 원, 육천 원.
เด็หกพัน
으차.
หกพันหกพัน
예, 육천 원 맞.
เด็
เอ๊ะ
어, 누가 가지고 와? 제일 힘센 사람이 가지고 와야 되거든.
<laughs>
에?
ผมไม่ได้ใส่
힘센 사 람.
ใส่
ไม่เป็นไรถือไปเลย
젊 은 사람.
เอา ถือกล้องเขาหน่อยถ่ายอยู่นั่นน่ะ
응.
อ่ะพี่ใส่ดีกว่า
โอเคครับพี่น้องก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปพามาซื้อต้นไม้ สำหรับค่าใช้จ่ายวันนี้ก็ ฟักทองสามต้นต้นละห้าร้อยครับพันห้าเนาะแล้วก็ปุ๋ยนี้สี่พันไอ้ดินดินพิสมอสครับสี่พันแล้วก็ ปุ๋ย ปุ๋ยนี้สองสองพันครับ ไม่ถึงหมื่นวอนพี่น้อง ไป เอา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องสำหรับวันนี้ลูกอีสานโอปป้าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย